เรามาดูกันปกติเนี่ย เสถียรภาพเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ตอนเราสร้าง controller เวลาเราทำ closed loop ก็คือเรามี ระบบอะไรบางอย่าง ที่เป็น open loop system นะ open loop เพราะว่าอันนี้ยังไม่มี close อะไรนะ เป็น open loop system นะครับ จากนั้นเนี่ยเราใส่ controller เข้าไป เราก็ feed กลับมา เป็น feedback บวกอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรม ของระบบที่ปกติมากที่จะเจอก็คือมี controller มี feedback ออกมาเอามาลบกับค่าที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็น ตรงนี้เป็น output แน่นอน ตรงนี้เป็น input ของตัวระบบ ไอตัวนี้เป็น controller ที่จะต้องคิดว่า input ควรจะเป็นอะไรเพื่อที่จะคุมระบบให้ได้ ส่วนตรงนี้เป็น output ที่เราอยากจะให้มันเป็น ก็คือเป็น desire output ก็เป็น y ห้อยด้วยตัว d นะครับเป็นปกติที่ทำแบบนี้ แต่พอที่เราเอามารวมทั้งหมดเนี่ยเนาะ transfer function ทั้งหมดมันจะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ก็คือ input เนี่ยก็คือ เป็น y ที่เราอยากให้มันเป็น ส่วน transfer function ที่เป็น closed loop transfer function เนี่ยก็สามารถเขียนอยู่ได้อยู่ในรูปของ c g ส่วนด้วย1บวก c g แล้วก็ y d อันนี้เป็นปกติที่เราจะเจอไม่ว่าจะใช้ PI controller proportional controller อย่างเดียวหรือว่า PID นะครับผมหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่หลายคนอาจจะไม่เคยเรียนเป็นแบบทางการ ผมก็ยังไม่อาจจะยังไม่สอนลึกถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าอาจจะพูดถึงกล่าวถึงอยู่บ้างนะครับผม แต่พอทำเป็นแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเป็นแบบตัวเลขกันนะครับ ผมไม่ได้พลอตผมจะไม่พลอตในโปรแกรมให้ดูผมจะวาดให้ดูบนกระดาน เพราะผมจะใช้กระดานอย่างเดียวก่อน โอเค สมมุติว่า เรามี controller เป็น proportional controller ซึ่งมีค่า k เนี่ยเป็นเท่ากับ3นะครับ เป็นค่า gain เท่ากับ3ส่วนระบบผมเนี่ยมีทั้งหมด3 pole ด้วยกัน ก็คือมี s s บวก1แล้วก็s บวก2ตัว pole ของคือ0ลบ1แล้วก็ลบ2นะครับผม pole ของผม แล้วก็ feedback กลับมาปุ๊บปุ๊บตรงนี้เป็นลบนี่เป็นบวกแค่นี้เลย กับ อีกระบบหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกัน นะครับ หน้าตาคล้ายกันมาก ก็คือ controller เนี่ยเป็นค่าคงที่เหมือนกันเป็น proportional controller นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น ไอ้ระบบเนี่ยหน้าตาแบบเดียวกัน s s บวก1 s บวก2ก็คือมี poles เป็น0ลบ1แล้วก็ลบ2นะครับ แล้วก็ใส่ feedback กลับมาปุ๊บปุ๊บใส่ลบตรงนี้ใส่บวกตรงนี้ โอเค เยี่ยม คราวนี้ตัวเนี้ยผมจะใส่ เลข 7 ปรากฏว่า พอเราทำแบบเนี้ยแล้วก็นำไปสู่ closed loop transfer function ก็คือเอามายุบบล็อกแล้วรวมกัน แล้วก็หา poles ออกมาเนี่ย ระบบทางซ้ายมือเนี่ยจะได้ poles ออกมาอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ เนาะถ้าอยากเอาแน่ชัดเนี่ยตรงนี้จะเป็นลบ 0.164 ตัวนี้จะเป็นลบ 2.672 ซึ่งไม่ได้สำคัญอะไรนะผมคือที่จริงไปพลอตใน MATLAB หรือโปรแกรมอื่นก็ได้เนาะว่า pole อยู่ตรงไหน นะครับแต่ pole เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมหมดเลยทั้ง 3 ตัวเพราะมี 3 ตัวเพราะว่ามันมี pole อยู่ 3 อันเนี่ยด้านล่างมีอยู่3ออเดอร์นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือระบบที่เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ หน้าตานิ่งมาก แต่เปลี่ยนจากเลข 3 เลข 7 กลับกลายเป็นว่า พอเอามาพลอตใน complex plane นะ pole อยู่ตำแหน่งนี้ ตรงนี้ไปอยู่ลบ 3.087 แล้วก็อีก 2 อันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น 0.0434 แล้วก็ ด้านบนเป็น 1.505 1. นี้เป็น 1.505 โอเค เราดูตรงนี้เราอาจจะมองอะไรไม่ออกแต่พอเราพลอตมันในเชิงของเวลาแล้วระบบจะเป็นอย่างนี้ครับ คือมันเหมือนจะไปที่เดียวกันคล้ายๆกันแต่พอไปสักพักหนึ่งมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นว่ามันไม่เสถียร พอมัน blow up นะครับผมมัน blow up แปลว่าอย่างเงี้ยก็คือระบบไม่เสถียรแล้ว ระบบไม่เสถียรแล้ว ถึงแม้ว่าลักษณะของระบบเนี่ยที่เราดูเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกันก็ตามคือมี 3 กับมี 7 เนี่ยแต่ว่าแค่เปลี่ยนจาก 3 เป็น 7 ก็ไม่เสถียรแล้วอ่ะ คือแบบเปลี่ยนนิดเดียวเองเรื่องอย่างนี้ผมเขียน PID control นี่เปลี่ยนค่าจูนค่าคงที่เนี่ย มันจะทำให้เกิดความเสถียรภาพในจังหวะไหนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาศึกษากันว่าเราจะวิเคราะห์เสถียรภาพตรงนั้นได้อย่างไรบ้างแต่ผมให้ดูก่อนเฉยๆก่อนว่าระบบเนี่ยบางที มันอาจจะเสถียรในเชิงธรรมชาติเพราะฉะนั้นดูจากสภาพแล้วเนี่ย GS จริงๆของเราเนี่ยอาจจะเสถียรแต่พอเอาไปรวมกับ controller แล้วก็พอเอาไปใส่ loop เนี่ยมันอาจจะกลายมาเป็นระบบที่ไม่เสถียรก็ได้เพราะฉะนั้นความไม่เสถียรเนี่ยไม่ได้เกิดจากระบบทางกายภาพอย่างเดียวแต่เกิดจาก controller ที่เราทำขึ้นมาแล้วปรากฏเราเลือกค่าผิดเราเลือกค่าที่ทำให้ระบบไม่เสถียรก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเวลาเรา design controller เนี่ยหรือออกแบบ controller เราดีไซน์สุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้เพราะเราก็อาจจะเผลอไปทำให้มันระบบไม่เสถียรแบบนี้ก็ได้ นะครับผม เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้เลยจาก2ตัวอย่างเนี่ยก็คือลักษณะของ pole ที่มันอยู่จะสังเกตว่า pole ทุกอันเนี่ยในระบบเนี่ยมาอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ นะครับมาอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าผมเขียนเป็นสมการได้ออกมาเนี่ยผมจะรู้แล้วอ๋อโอเคมันจะมีส่วนที่เป็น e กำลังลบ 2.672t อยู่ใน response ของผมมันจะมีอีก 2 อันจะเป็น จะเป็น e กำลัง ลบ 0.164 t โคไซน์ของ 1.047 t อ่ะแล้วก็บวกลบอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นค่าของ t k 1 k 2บวกด้วย k 3 e กำลังลบ 0.164 t ไซน์ของ 1.047 t ถ้าดูจาก pole นะครับ แล้วเราจะได้ response ออกมาหน้าตาที่ส่วนที่เป็น transient solution เนี่ยจะหน้าตาออกมาประมาณนี้ ก็จะสังเกตได้ว่าทุกเทอมที่มี exponential อยู่เนี่ยมันลู่เข้าสู่ศูนย์หมด ในทางกลับกันพอมาดูไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้ออกมาเป็น k 1 e กำลังลบ 3.087 t อันนี้รู้เร็วหน่อยกับอีก 2 อันจะกลายเป็น k 2 e กำลัง 0.0434 t แล้วก็โคไซน์ของ 1.505 t นะครับ บวกด้วย k 3 e กำลัง 0.0434 t ไซน์ของ 1.505 t จากรูปสมการแล้วเนี่ย ตรงที่เป็น e กำลังลบ 3.087 t เนี่ย มันวิ่งเข้าสู่ศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันลู่เข้าไม่เป็นปัญหา มันเสถียร แต่ตรงเนี้ยจะไม่เสถียรก็ต่อเมื่อดูตัว e ตัวนี้ครับ มันกำลัง something t แล้ว t ไปสู่ infinity ทำให้ค่าเนี้ยมันไปสู่ infinity e กำลัง infinity ก็ทำให้ระบบเนี่ยระเบิดได้ ดังนั้นระบบเนี่ยก็เลยไม่เสถียร และถ้าสังเกตดีๆ คือตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ตัว pole ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของระนาบเนี่ยไม่ได้ส่งผลเลย ตัวที่ส่งผลจริงๆ เพราะว่าฝั่งขวามือ เพราะว่าไอ้ตัวที่เป็นจุด0434เนี่ย มันไปอยู่ตรง exponent ตรงนี้ มันทำให้ระเบิด แล้วก็จะสังเกตว่าไอ้ 1.505 t เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ามันลู่เข้าเร็วหรือไม่เร็วหรือมันเสถียรหรือไม่เสถียร มันแค่เป็นตัวบ่งบอกว่ามันส่ายเยอะมากน้อยขนาดไหน ตัวที่บอกว่าเสถียรไม่เสถียรจริงๆ ก็คือส่วนที่เป็นจำนวนจริงของตัว pole นะครับผม เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทุก pole เนี่ยทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะอยู่ในระนาบฝั่งซ้ายหมดเลย ตัวจำนวนจริงเนี่ย มันก็จะมีค่าที่เป็นลบ ส่วนตรงเนี้ย จะสังเกตว่ามันจะมีบาง pole ที่ไปอยู่ฝั่งขวามือ พอไปอยู่ฝั่งขวามือปุ๊บไอ้ส่วนที่เป็นจำนวนจริงมันจะเป็นค่าเป็นบวก และส่วนที่เป็นจำนวนจริงที่มีค่าเป็นบวกเวลาเอาไปใส่ inverse Laplace หรืออะไรก็จะกลายเป็น e กำลังค่าบวก t ซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่ามันระเบิดเวลาที่ t วิ่งเข้าสู่ infinity นะครับ เพราะฉะนั้นจากทั้งหมดเนี่ยเราสามารถกล่าวเป็นกฎคร่าวๆได้ดังนี้ครับ ระบบ LTI ที่เสถียร จะมี closed loop poles อยู่ที่ฝั่งซ้ายของระนาบเชิงซ้อน ถ้าเราพลอตอีกทีนึงเนาะระนาบเชิงซ้อนนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นจำนวนจริงกับ จำนวนจินตภาพ pole ของเราเนี่ยเนาะ ต้องไปอยู่ทางซ้ายมือ เพราะฉะนั้นเราจะมีกี่ pole ก็ได้เนาะแต่ว่าตราบใดที่มันมาด้วยกันเนี่ยแล้วมันมาอยู่ทางซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมี 80 pole หรือกี่ pole ก็ว่าไป ถ้าอยู่ทางซ้ายมือคือระบบเสถียร แปลว่า pole ทั้งหมดต้องอยู่ทางซ้ายมือ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยเราก็ดูโอเค exponential ที่มันเกิดจากตัว pole พวกเนี้ยมันจะลู่เข้าสู่ศูนย์หมดลู่เข้าสู่ศูนย์หมดทุกอันไม่ว่าจะเป็นตัวนี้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 ลู่เข้าสู่ศูนย์หมดเลย อย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยเสถียรหมดนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าหากมีอย่างน้อย 1 closed loop pole ดันไปอยู่ทางฝั่งขวาของระนาบเชิงซ้อน ก็คืออย่างน้อยแค่อันนึงเนี่ยปรากฏมีอยู่ 10 อันเลยแล้วทั้ง 9 อันเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งอยู่ทั้ง 9 อันเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย แต่ดันมีอันนึงไปอยู่ฝั่งขวามือ พอไอ้นี่ไปอยู่ฝั่งขวามือ เวลา pole อยู่ฝั่งขวามือนะครับทำ inverse Laplace หรืออะไรก็ตาม ตัวนี้มันจะกลายเป็น exponential ของค่าที่เป็นบวกนะครับ มันก็เลยทำให้มันระเบิดไม่ลู่เข้า ถึงแม้ตัวอื่นลู่เข้าสู่ศูนย์หมดเลย มีตัวเดียวระเบิด มันก็ถือว่าไม่เสถียรนะเพราะฉะนั้นถ้าเจออย่างน้อย 1 ตัวเนี่ยอยู่ฝั่งทางขวามือเราสามารถพิสูจน์ได้เลย ว่าระบบไม่เสถียร แต่ถ้าเราหาแล้วบอกว่าเออเจอว่า pole เซนนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ อันนี้บอกอะไรไม่ได้นอกจากหาทั้งหมดทุก pole แล้วถ้าทุก pole อยู่ฝั่งซ้ายมือหมดเลย ถึงจะเคลมได้ว่าระบบ LTI เนี่ยเป็นระบบที่เสถียรนะครับและสุดท้ายแล้ว ถ้าเราได้ transfer function มาเนี่ยหาทุก pole ของระบบเลย แล้วปรากฏว่า pole ทุกอันเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย ยกเว้นแค่ไม่กี่อันที่อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางนี่หมายความว่าอย่างไรหมายถึงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางคืออยู่ตรงแกนจินตภาพในแนวนี้ ก็แปลว่าเวลาเราเอาพวกนี้ไป inverse Laplace นะ e กำลังศูนย์มันก็จะได้เป็นค่าคงที่ มันก็จะไม่ลู่เข้าสู่ศูนย์แต่มันจะเป็นค่าคงที่ มันทำให้ระบบมันส่ายไปตลอดแต่มันไม่ระเบิดขึ้น หรือว่ามันจะลู่เข้า เพราะฉะนั้นระบบ LTI เนี่ยเป็นระบบที่ถือว่าเสถียรนะ เป็นเสถียรแบบกึ่งกลางครับ หรือว่า marginally stable นั่นเองครับ คราวนี้เราจะมีวิธีการวิเคราะห์ไหมว่าระบบมันจะเสถียรไม่เสถียรได้เมื่อไหร่ นอกจากการดู pole เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ใน MATLAB หรือ Python หรือโปรแกรมอะไร แล้วให้มันคำนวณ pole ออกมาได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาศึกษาวิธีกันถ้าระบบเนี่ยเขียนอยู่ในรูปของตัวแปร วิธีการแก้ตัวประกอบอะไรพวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้วไม่มีทางจะประมาณค่าก็ไม่ได้ ถ้ามันอยู่ในรูปของตัวแปรแล้วเราบางครั้งไม่ได้เลือกด้วยซ้ำว่าตัวแปรพวกนั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่เราพยายามจะหาว่าเซตของตัวแปรที่ทำให้มันอยู่ในสภาวะที่เสถียรอยู่เนี่ยคือเซตไหน อันนี้เราต้องมาดูวิธีถัดไปเลยครับ ที่เรียกว่า Routh-Hurwitz criterion